ค่ะ
ขั้นตอนการเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ นี่คือฝาน
อืม
ปอกเปียกแล้วก็เอาไปฝานค่ะ การฝานนี่ก็อยู่กับมักเนาะค่ะ
เอาต้นหน่อยต้นใหญ่
ตอนหน่อยตอนใหญ่แล้วแตะมัก เดี๋ยวก็สิพามาเบิ่งตอน
ขั้น
ขั้นตอนแช่น้ำซะก่อนค่ะนี่ขั้นตอนต่อไปคือฝาน ปอกแล้วก็มาฝานค่ะ ฝานมันไม่จันสุดา
เออ เฮ็ดคักอยู่ตรง
อืม เอฟ ซี เอฟ ซี จันสุดา เอฟ ซี ลุงพล
เออ
กันนะคะ ค่ะ หลังจากย่ำหน่อไม้ส้มแล้วที่ก็แช่น้ำเนาะค่ะ
มันก็สิเซ น้ำไว้จัก
แม่จันเราสิแช่น้ำ
เซน้ำไว้จักสองมื้อเอาน้ำหึ้มมันออกมันจังสิบ่เฮือนบ่เปลี่ยน
ใส่ไว้ท่วมๆ
แช่ท่วมๆแช่ไว้น้ำท่วมๆแช่ไว้จักสองมื้อ
สองมือจังค่อยมาคั่น จังค่อยมาล้างเนาะค่ะ
โอ้ นี่นี่ใส่กัน
อีกจักสองมือเขาจังสิได้
อยากแกงอยากผัดอยากจังไหนกันนั่นแช่น้ำท่วมๆไว้จังสิล่ะค่ะ
คั่น อ่า แช่ไว้สักก่อนค่ะ
เนี่ยเบิ่งเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราแช่ได้ สองมือแล้ว เราสิมาเปิดเบิ่ง เป็นยังขาวคือเก่าอยู่เนาะค่ะมาทิ้งห้องสิทำการล้าง ทีนี้เราสิมาล้าง เศร้าน้ำล้างเนาะค่ะ ล้างแค่สองสามน้ำ ล้างแค่สองสามน้ำปั่นออกให้สะอาดสะอาดแล้วก็จังค่อย เอามาผสมเกลือค่ะ เดี๋ยวเราสิมาลองล้างเบิ่งเนาะค่ะล้างแค่สามน้ำเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากเข้าล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะนี่เราก็เอาขึ้นมา คั่นเกลือค่ะล้างขาวขาวสะอาด เห็นว่าค่ะขาวดี ขาวสะอาดเอามาคั่นเกลือ สิเตรียมตัวสิเอาใส่ขวดนะคะ เราก็เตรียมขวดไว้ภาชนะ เตรียมขวดไว้ ขวดมูนี่คือสิเราเตรียมไว้ เตรียมตัวสิมากรอกนะคะ เราก็กรอกใส่ขวดทั้งสี่ละค่ะค่อยๆกรอก ยัดเข้าไป ค่อยๆยัดเข้าไป สิเฮ็ด ใช้เวลาจักหน่อยค่ะแต่ว่ามันก็สบายเวลาเราสิกิน เวลาเราสิเอาไว้จะกินแต่แกงก็คือขวดละแกงละหยังเลย มันจะเฮ็ดให้บ่ให้หน่อไม้ดำค่ะ กินเทีละขวดละขวด ค่ะ นี่คือเรียบร้อยของการเฮ็ดส้มหน่อไม้ส้มนะคะ ดองหน่อไม้ส้มใส่ขวดแล้วก็ล้างขวดอย่างดีนะคะ ปิดปิดฝาให้สนิทแล้วก็ล้างขวดอย่างดี แล้วทีนี้ก็เก็บ เอาไปเก็บไว้หม้องบ่ให้มันร้อนปานใดเด้อค่ะ ถ้าร้อนมันสิเปื่อย ก็เอาไว้หม้องอากาศธรรมชาติถ่ายเท ก็สิ้นสุดการเฮ็ดหน่อไม้ส้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตาม